อี่ป้อ หิวข้าว
ได้เลยลูกบ่าว วันนี้เฮาจะมาฉลองอี่ลูกบ่าวได้บวชกั๋นเนาะ เดี๋ยวป้อจะจัดเมนูต๋ำหื้อเลย มา มา ต๋ำน้ำพริกเลย
ป้อจะต๋ำอะหยังเนี่ย
ต๋ำส้มก่ะลูก มา เอาแฮะมาใส่ เอาเตะแฮะหื้อป้อกำ เตะแฮะหื้อป้อกำ เอาเหมาะๆ เลยวันนี้ ตั๊ดตั๊ด อันนี้เป๋นมะม่วงนะครับผม มะม่วงนี่ซอย ซอย ซอย แล้วก็เอาหย่ำเกลือเรียบร้อย แล้วก็ล้างน้ำเรียบร้อย จะบ่ส้ม แล้วก็นี่เป๋นบะเต๊ดหน้อยนึ่ง ต๋ำเลย บอกงอกมัน กำ ใส่กุ้งแห้งนะครับผม กุ้งแห้งอย่างเหมาะเลยละ นี่ กุ้งแห้งเลย โอ้ย โอ้ ตั๋วใหญ่ดีขนาด ต๋ำสักหน่อยหื้อมันบืน กุ้งแห้งมันบืนๆ มา อย่างเหมาะเลยละ นี่ ใส่แฮะเลย น้ำถอกใส่จกเลย แฮะป่าก็ดีนะครับ ตั๋วใส่ไปตวย เหมาะพ่องอะวันนี้นะ มา จัดเข้าไป โกนมันหน่อยนึ่ง มะเขือส้ม เก็บต๋ามหน้าบ้านนั่นน่ะ ก็ใส่เข้าไปเลย ปลอดสารแน่นอน ปอ มาหาบดีปอ เหมาะเอี้ยะเหมาะ เอ้ย แต่มันยุ่ยๆ หน่อยนึ่ง มะม่วงมาใส่เลย วับ มะม่วงกับบะเต๊ดใส่เข้าไป จ๊อนโกนหน่อยเนาะ โคกเฮาหน่อย โคเล่ โคเล่มันหน่อย แต่อย่างเหมาะเลยเด้อนี่ ปอก่อน เอาใส่นี่เลยนะครับ นี่จะได้โกนง่ายๆ ครกน้อยไม่เป็นไร แต่ใจอยากตำ นี่ หอมสดๆ เลยเด้อกำนี้นะ มาโกน โกนแก่ปี้น้องเฮ้ย โกนหื้อมันโค่ยๆ น้ำป๋ามาจูดใส่ดอ หื้อมันหอมๆ หน่อยดอ จูดใส่เลย นี่ แต่ จะเหมาะพ่องอะ เสร็จแล้ว เอาแคบหมูโรยเข้าไปเลยกำนี้ จะเหมาะพ่อง นี่ แคบหมูโรยเข้ามาเลย ไปดอยไปตักข้าวมา มาครับ เรียบร้อย จดเลยกำนี้ มา ตำมะม่วง จดเลยลูก ขออนุญาตใจ๊มือกำ ตำมะม่วง ใส่มะเต้ด ใส่หลายๆ อย่าง มาห้อย เหมาะอยู่เด้อ เอาได้อยู่เด้อ อร่อยปะ ใบชะพลู บ้านเฮาฮ้องหยังก่อ ลิงนก ข้างนอกข้าวเกรียบกุ้ง เอาเลยลูก เอาผักละข้างนอก ตอนนี้ ผักกุ้ย หมูข้าวอย่างนี้หมู โอ้ บ่ได้จะยังเหมาะ เหมาะลูก ยังเหมาะเลยเนาะ จ๋างว่าน้ำป๋ามีนะ ไม่จ๋างก็บ่ใส่ จ๋างก็ใส่ได้ เจอกุ้งเข้าไปก็ยังเหมาะอยู่ กุ้งแห้งมัน เกลือส้ม มะเขือส้มใส่เข้าไป อร่อยปะ เพราะว่ายังเหมาะแหละ เจ้าลูกบ่าวจะได้ห้อย ห้อยใจ๋ป้อตำ ขนมกุยก็ได้ บรรยากาศในสวนยามแลง ลมฉุยๆ วันหยุดแถมวันนึ่ง ครับ สำหรับใผตี้ผ่อคลิปนะ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญกำนึ่ง กับงานบวช บวชภาคฤดูร้อนของน้องดอย วันตี้ 1 เมษา ปลงผม วันตี้ 2 บวชนะครับ ก็กราบเรียนเชิญได้นะครับ พี่ๆ น้องๆ กั๋น บวชตี้วัด วัดศรีบำเพ็ญ หมู่ 10 บ้านแม่กะหลวง ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เนาะ มวยขี้นกข้างฮั้ว จะให้ฮั้วกั๋นเนาะ ต้องปลูกไว้เยอะจริง ผักละ ลูกแบบให้บอกให้หมักมันเหม็น ผักละ อย่างเหมาะ เจียวว่ะ ป้อต๋ำเหมาะขนาด เหมาะขนาด เดี๋ยวมันลำ เหมาะขนาด มาเอาฮะ มาดู โมโมเลย เหมาะขนาด แอม คอกหนูหมด เหมาะเลย พอฮะเนาะ ติ้นๆ เลยปะนะ เหมาะขนาด เลี่ยมแมบเลยกับเมนู เมนูอย่างนี้ เมนูเนี้ย
ตำส้มครับ
ตำส้มนี่ เพราะว่าเอาจื้อเมนูลูกหิวดีกว่าเนาะ เมนูลูกหิวนะครับ ยามแลงวันนี้ครับผม ปี้ Nan Neng แล้วก็ โอ้ เคี้ยวก่อน เออ ลำ กินติดลม <laughs> กับผมปี้ Nan Neng แล้วก็
ได้ครับ
น้องดอย ต้องลากันไปก่อน ไปปะกันในคลิปหน้า ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังอกกำลังใจ แล้วก็ทุกท่านที่ร่วมงานบุญที่น้องดอยจะบวชด้วยนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านเลย ครับ ปะกันในคลิปหน้านะครับ กับผมปี้ Nan Neng แล้วก็น้องดอย ต้องลากันไปก่อน ปะกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม